โอ้โหดูแก้มเขาดูแก้มทุกคนดูแก้ม บาย เอ้ยวันผ่อนเสียงผ่อนเสียง เดี๋ยวพี่เนมปิดเสียงไปหนึ่ง <coughs> โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสู่ห้องร้องเพลงขอวาปสาวนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายไปนานถึงสี่เดือนนะครับผมเดี๋ยวพี่เนมขึ้นคลิปให้ดู แล้วก็คลิปนี้ บอกเลยว่าเรา comeback ครับผมเรากลับมาอีกครั้งครับผมกับการสู่ห้องขอวาปสาวนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่นะครับผมนะใครที่อยากให้พี่เนมมาทำคลิปแบบขอวาปสาวบ่อยๆก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับผมนะถึงหนึ่งหมื่นไลค์ครับผมขอแค่หนึ่งหมื่นไลค์ขอไม่เยอะเออก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมพี่เนมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ห้ามพลาดกันเด็ดขาดนะครับผมเลยกิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมท่าทางอีโมจินะครับผมนะนี่อีโมจิอะไรบ้างอีโมจินี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูกันว่ามีอะไรมาบ้างแล้วก็ท่าทางนี้นะครับผมนะแล้วก็มีท่าทางอีกหนึ่งท่าทางนะครับผมเดี๋ยวพี่เนมพาไปดูอ่ากิจกรรมครับผมนะง่ายๆคือเขากิจกรรมนะครับผมนะนี่ครับผมเป็นกิจกรรมเติมเพชรนะครับผมปัดมาหน้ากิจกรรมหน้าแรกใช่ไหมครับผมมาอันที่สี่ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่แห่อันที่ห้าครับผมอันที่ห้านะครับผมเติมเพชรครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับไปเลยครับผมท่าทางสุดเท่นะครับผมนะใส่แว่นเอ้ยเดี๋ยวดูก่อน อึ๊บ อึ๊บใส่แว่น ชวบเย็ดเคใส่แว่นซ้อนกันสองอันก็นะครับผมกิจกรรมประมาณนี้ครับผมมาตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมถึงวันที่สิบสามธันวาคมนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอีโมจิครับผมด้านล่างเลยครับเลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับผมกล่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้านะครับผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าทางอีโมจินะครับท่าทางรวยอ่ะเออรวยอ่ะได้แล้วรวยอ่ะแล้วก็มีชุดกิจกรรมชุดอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะเพียงแค่เราพี่เนมจะพาไปดูนะครับผมกดเข้าไปที่ร้านค้านี่ครับผมมันจะอยู่หน้าแรกเลยครับผมอ่ะพี่เนมก็มีแล้วนะครับผมเหลือแค่ชุดนะครับผมพี่เนมยังไม่มีนะฮะพี่เนมก็จะ <coughs> ลองนิดๆหน่อยๆแล้วกัน
อือหือชุดผู้หญิงนี่เกือบครบแล้วเหลือแค่เสื้อเออเราก็จะเปลี่ยนแค่ชุดผู้ชายนี่หว่าปึ๊บนี่พี่เนมก็นี่ครับผมเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นชุดผู้ชายนะครับผมชุดผู้หญิง
นี่ครับผมแล้วก็ได้มาเป็นชุดผู้หญิงด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ห้ามพลาดกันเด็ดขาดนะครับทุกคนไป let's go จะจะรับรับชมคลิปเลยดีกว่า แปดหนึ่งสามสี่หกเก้าสอง ชิบ <coughs> ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อ่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเสียงน่ารักจังเลยอะ อ่ะออมไม่ชื่อออมเหรอเอ้ยอ่ะออมชื่อออมเหรอครับ
ใช่ค่ะทำไมยังไม่นอนคะเนี่ยตีหนึ่งแล้วนะพี่
<laughs> อ๋อก็แบบหาเพื่อนคุยไงหรือว่า <coughs> หาเพื่อนคุยนั่นแหละอืม
โอ้นี่รอรอรอแบบรอเป็นชาติอะกว่าจะมีคนเข้ามาพี่เชื่อไหม
ใช่ไหมมันต้องแบบรอพรหมลิขิตแหละถึงจะเจอกันนะ <laughs> ใช่ไหมมันต้องแบบรอพรหมลิขิตแหละถึงจะเจอกันนะ <laughs> เออไม่ไม่เล่นเหรอครับเนี่ยเล่นไหมหรือว่ายังไง
อ๋อไม่มีเพื่อนเล่นค่ะเพราะว่ามันดึกแล้วเขานอนกันหมดแล้ว
อืม อ๋อ
เลย
ถ้าเกิดเรา
รอคนเข้ามา
ยังไงเราเข้ามาแล้วเนี่ยแบบคุยเป็นเพื่อนได้ไหมแบบเราขอคุยเป็นเพื่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ <coughs> แล้วนอนตอนไหนครับเนี่ย
สักพักเลยมั้ง <laughs> ยังไม่ง่วงเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ให้นอนให้คุยกับเราแบบยาวๆเลยถึงหกโมงเช้าเลย
<laughs> ก็คือไม่นอนดึกแต่นอนเช้าอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่
<laughs>
ไอ้ลืมถามอายุเลยอ่ะเอาอายุเท่าไหร่หรอ
อายุสิบเก้าแล้วค่ะ
เฮ้ยเอาเท่ากันเลย
ใช่เหรอ
<coughs> เราเออ
ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่มั้ง
เรายี่สิบเองห่างกันหนึ่งปีเองอืมนิดเดียวเอง
อ๋อ ฟังจากน้ำเสียงแล้วมันน่าจะใช่แล้วถ้าสิบเก้า
<coughs> เอา เกินไปว่า ไม่เสียงเรามันเสียงแตกหนุ่มไงมันก็เลยแบบเสียงเสียงใหญ่
อ๋อแตกหนุ่ม
ใช่ <laughs> จะบอกว่าเราแก่เหรอฮะ
ไม่ เอ้ยไม่ยังไม่ได้พูดเลย
<coughs> แล้วแล้วนี่มีแฟนนะครับ
อะไรนะคะ
มีมีแฟนยังครับถามไม่เฉยนะเราไม่ได้คิดอะไรเราถามไม่เฉย
อ๋อไม่มีค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีค่ะ
<coughs> เสร็จ <coughs> ทำไมกูดูโรคจิตจังวะ
<laughs>
อ่าคือว่าแบบ มีแบบ <coughs> อ้ายพูดไม่ออก <laughs> พูดไปด้วยเหงื่อไหลไปด้วย เออเออ <laughs> คือว่าอออมอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่อุดรค่ะ
เฮ้ยอุดรเหรอ
เป็นเด็กอีสานเลยนี่
อุดรจริงปะเนี่ยเฮ้ยเราอยู่บึงกาฬได้ไปงานทุ่งบ้างได้ไปงานทุ่งปะ
ใช่ ใช่ใช่ บึงกาฬ เอ่อไป สามครั้งแล้วเดือนนี้
สามครั้งเหรอเฮ้ยเราเพิ่งไปเมื่อวานนี้เอง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ว่าจะไปหาออมแหละ
โมมันอะ มันไม่มันไม่ใช่แล้วมั้ง
<laughs>
<laughs> ไปเมื่อวานแต่แต่แต่เพิ่งรู้จักหนูวันนี้คือ
เอาก็ไงก็แบบเออนั่นแหละ
<laughs> ไม่เนียนเลย
<laughs>
ทำไมพี่พูดเก่งจังวะ
อะไรนะ
ทำไมแบบทำไมพี่พูดเก่งจังปกติ
อืมอย่างอื่นก็เก่งนะ
ไม่ค่อยเจอคนมาพูดเก่งๆอะไร
อย่างอื่นก็เก่ง เล่นเล่นกีตาร์เก่ง
อืมอ๋อ
อืม <laughs> เออเออพูดถึงเรื่องกีตาร์แล้วแบบฟังเราร้องเพลงปะ
อืมไม่
อะอะไรนะ
ไม่อะ
โอ้
ชอบฟังแบบ YouTube มากกว่าแบบ inner มันต้องมากกว่าแบบเปิดเพลงดังอะไรเงี้ย
เออ โอ้ยเกินเกินไปเปล่าให้ฟัง YouTube อะฟังเราร้องก็ได้
ร้องอะไรร้องเพลง
ร้องเพลงไง
ร้องเพลงแบบดีดกีตาร์ไปด้วยนะ
ใช่ ได้ฟังเหรอ
โอ้ อย่าเล่นเลยกีตาร์
อ๋อ
มาเล่นมาเล่นที่ห้องเราดีกว่า ดึกแล้วพี่มันดึกแล้วแบบ
เออเออ
อืม <coughs> ไม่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 
ใจคอไม่ดีเลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบมีเฟซป่ะครับถึงแชททางอื่นนะ
อืมมีแล้วทำไมอะ
เอ้ย <coughs> ขอเฟซได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไรอะ
เอา <laughs> เอาไปอะไรแหละก็เอาไปคุยดี
คุยอะไรนี่อะคุยอยู่นี่ไง
เอา
อ่ะแล้วก็เราก็คุยอยู่นี่ไงเออ
เอ้ย
โชว์ความสามารถหน่อยดิแบบ
เอาได้นะแล้วพี่จะร้องเพลงให้ฟังว่าแบบถ้าเกิดพี่ร้องเพลงให้ฟังนะพี่บอกเลยว่าหนูหนูแบบจะแบบติดใจอะแบบติดเก่าเลยอะเออแค่ฟังเสียงพี่ก็แบบบอกเลยว่าเอ้ยคือพูดอะไรเนี่ย นั่นแหละฟังฟังพี่ร้องเพลงกันไหมอะ
นี่ร้องร้องไม่เพอนี่จะจะแจ้งแบนเลยนะ
เอาเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราฟังก่อนไหมล่ะเราฟังก่อนไหมล่ะ ลองก่อนนิดนึง
โอเคมาสักหนึ่งผลงานเพลง
<coughs>
ไม่เพอนี่เตะเลย
เกินไว้
<laughs>
<coughs> ตื่นเต้นจังเลยพร้อมยังครับ
โอเคพร้อมแล้วพร้อมนานแล้วเนี่ย
พูดเพราะๆหน่อยไม่ได้หรอครับ
อ๋อขอโทษครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
มีกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจ มาให้เธอ ก็เอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอไขเอาเอง บอกไม่ได้หรอกความลับ มีความรักอยู่ข้างใน ถ้าเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้เธอต้องไขด้วยใจของเธอ ก็ให้เธอ ที่ให้ไป วันไหน ก็ยังเป็นของเธอใครกันที่มาทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอความรักจะหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล หน้าอกข้างซ้าย ตรงใจ ของเธอ ลอง
อืมเอาเรื่องจัดเลย นึกว่าจะไม่พอซะแล้ว
<coughs> ต้อง
ต้องไปเป็นไอ้นี่แหละ
เอ๊ะอะไรอะไรนะ
ต้องแบบต้องเป็นนักร้องแล้วพี่
โอ้ยนึกว่าให้เป็นอะไรว่าเอ้ย
เสียงแบบละมุนเกินตอนพูดกับร้องเพลงคือแบบว่าคนละบทบาทเลย
<coughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเขาว่าอะไรนะอ่าต้องมาเป็นไอ้นี่แหละต้องเป็นไอ้นี่แหละโอ้ยนึกว่าจะเป็นอะไรให้เราเป็นนักร้องนี่เอง
เป็นนักร้องไง
<coughs> เป็นเป็นอะไรมีอีกมีอย่างอื่นไหมไม่ใช่ไม่ใช่นักร้อง
เป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นพี่น้องไหม
โอ้ ท้อค่ะ
เป็นอะไรอะ
<coughs>
เป็นแฟนเลยไหมล่ะ เป็นแฟนเลยไหมล่ะ
ใช่ไหมมันต้องแบบรอพรหมลิขิตแหละถึงจะเจอกันนะ
เป็นแฟนเลยไหมล่ะ
เอาไปเลยหนึ่งใจเอาไม่มีท่ากดใจ
มีไอ
<coughs> สรุปอืม มีเฟซไหมครับ
มีค่ะ
เอ้ย <coughs> แสดงว่าที่ที่ร้องไปนี่คือให้จริงๆใช่ไหมนี่ไม่พูดเล่นใช่ไหม
เอาก็แบบให้ให้ก็ได้เพราะว่าแบบเราเป็นคนแบบว่าพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วไง
เอ้ยอะไรอย่างนี้
เออ ก็แบบพี่ก็ไม่ได้ร้องเพี้ยนเนาะก็โอเค
เอาดิส่งเฟซมาดิ รอเลยเนี่ย รอเลยนะเนี่ย
รอเลย
ส่งมาแชทนี่แหละ
โอเคอ่ะ
พิมพ์มาเลย
A few moments later.
<coughs> อ่านว่าอะไรอ่ะปาริชัด
โอ้แม่ปาริชาติฉันอยากขอโทษเธออย่างแรง โอ้แม่ปาริชาติลืมเธอไม่ได้ตอบ
ปาริชาติ
อ๋อปาริชาติเดี๋ยวเดี๋ยวคัดลอกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยส่องทีหลังละกันมีอะไรอีกไหมที่แบบ
เนี่ย หนูมี TikTok ด้วยนะ
ใช่หรอ
ใช่
เอ้ย
ถ้าแบบถ้าถ้าอยากให้ว่าหนูรับเพื่อนพี่ต้องแบบไปส่อง TikTok หนูด้วยหรือเปล่า
ได้ได้ พี่ถามอะไรก่อนจะไปส่องได้ไหม
หืม
จำไหมจำไหม
แจมแจมโบ๊บแจมโบ๊บปุ๊บโป๊ชิง
อะไรเนี่ยโอเคเอาเอา TikTok มาได้เลยอะ TikTok มาได้เลย
ไม่งั้นโกรธจริงๆด้วย
เออเดี๋ยวพี่ไปเม้นด้วยเลยอะ
แอบจำไม่ได้ว่ะไปดูกัน
TikTok จริงวะเนี่ย
A few moments later.
ชึบ
นี่
นี่ปาริชา เอ็กซ์ ทู
ใช่มันต้องแบบอีกทู
โอเค
อะไรมันก็ต้องคูณสอง
อ้าว
เช่นความน่ารัก
อ้าต้องไปส่องแล้วต้องไปดูก่อนแล้วต้องไปดูซะหน่อยแล้ว
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว add เฟซไปนะครับ
โอเคฮะ
โอเคครับเดี๋ยว
ผมจะไปนอนแล้วครับผม
โอเคครับแบบ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปนอนแบบอยากแบบฟังเสียงเราก่อนนอนป้าแบบวิดีโอคงวิดีโอคอ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ <laughs> อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเคครับเดี๋ยว add เฟซไปนะครับ
โอเคครับ
ได้นะได้นะ
ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายครับไม่มีท่ากดใจกดแอครับเลยบ๊ายบาย
อ่ะกดก็ได้อ่ะนี่
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเราไม่ได้ให้ใครแบบบ่อยๆไงเออพี่ไม่เข้าใจโอเคค่ะ
บ๊ายบายครับ <laughs> หยอกหยอกโอเคครับ สวัสดีครับ โอเคผมท้ายคลิปแล้วก็ <coughs> ได้ค้นหาชื่อเฟซของน้องเขาแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยน่ารักจริงทุกคนน่ารักจริงปาริชาน่าจะคนนี้นะทุกคนเพราะว่าเขามีนี่ มี Free Fire ด้วยแล้วก็เอ้ย story เอ้ยมี story ด้วย <coughs> เดี๋ยวพาไปดู story ละกัน ไปดู story ก่อนมีอะไรไหมนะ จึ๊บ <coughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทุกคนแค่ story ก็น่ารักแล้วอะเอ้ยเกิน ก็ใครอยากติดตามนะผมนะสามารถกดติดตามน้องเขาได้นะครับผมตอนนี้ก็ผู้ติดตาม หกพันแปดร้อย แล้ว เดี๋ยวพี่เนยจะพาไปส่องนะครับว่า <coughs> รูปภาพอุ้ย อายุสิบเก้าจริงปะเนี่ย น่ารักเกิน <coughs> โอ้โหดูแก้มครับดูแก้มทุกคนดูแก้ม บ๊ายบาย นี่ครับผมใครอยากว่าจะมาส่องอะไรเพิ่มเติมนะครับผมสามารถมาส่องได้นะครับผมนะเดี๋ยว story ล่าสุดที่มีอะไรบ้าง โอ้เสียงดังเกิน <laughs> เสียงดังเกิน โอเคครับผมใครอยากจะมาดูน้องเขานะผมใครอยากมาส่องอยากมา add นะครับผมสามารถมา add ได้ตามชื่อนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่เนมจะพาไปดู TikTok ด้วยอันสุดท้ายเดี๋ยวพี่เนมพาไปดู TikTok ด้วย ไปดูกันเลย นี่ครับผมส่วนนี้ก็เป็น TikTok ครับผมของน้องเขานะครับผมคือ TikTok ของน้องออมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาส่องดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันว่า <coughs> คุณภาพดีด้วยว่า <coughs> อันแรกเลยละกันอันแรกคืออะไรนะอุ้ยวันผ่อนเสียงผ่อนเสียง เดี๋ยวพี่เนมปิดเสียงมาดึง ก็ติดลิขสิทธิ์ <coughs> ให้ ให้ดูพอหอมปากหอมคอพอใครอยากจะมาดูต่อก็นี่เลยครับผมนี่คือ TikTok นะฮะ อีกสักนิดนึงแล้วกัน <laughs> อ่ะ ให้คลิปมันบรรยาย <laughs> โอเคครับผมนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ตามนั้นเลยครับผมนะหลังจากที่พี่เนมห่างหายไปนานกับคลิปสุ่มห้องขอวาร์ปสาวนะครับบอกเลยว่ารอบนี้มากลับมารอบนี้คือแบบตึงแน่นอนเพราะรอบแต่ก่อนแต่ก่อนคือขอแค่เฟซใช่ไหมรอบนี้ได้ทั้งมามาทั้ง TikTok อ่ะเออก็ครับเราใครที่อยากให้พี่เนมทำคลิปแบบนี้อีกนะครับผมก็อันนี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับกดไลค์ให้พี่เนมคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ขอ หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับผมนะรับชมกัน อี พี หน้าครับผม
자꾸 물어보 너.